ผมเนี่ยเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะครับผมแต่ไม่ใช่วันนี้นะก็คือฉีดมาประมาณ2วันแล้วแหละต้องบอกว่าหลังจากฉีดไปเนี่ย ถือว่าอาการหนักเอาเรื่องนะครับผมไข้ขึ้นเลยทีเดียวปวดเอามากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะพาลูกชิ้นฝึกออกกำลังกายเหมือนได้ออกกำลังกายไปด้วยผมก็จะได้เดินเล่นกับเขาไปด้วยอีกอย่างหนึ่งการทำกิจกรรมพวกนั้นเนี่ยได้ฝึกสมาธิไปด้วยเนี่ยแล้วก็พอเสร็จเนี่ยผมก็จะมาฝึกในการใช้คำสั่งเช่นนั่งคอยหมอบนอนอะไรแบบนี้เพื่อให้เขารู้จักคำสั่งพวกนี้ โยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Vlog toom style นะครับผมเนี่ยเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะครับผมแต่ไม่ใช่วันนี้นะก็คือฉีดมาประมาณ2วันแล้วแหละก็คือผมฉีดเป็นแอสตร้าเซเนกานะครับผมเข็มที่1แล้วก็เข็มต่อไปเนี่ยก็รออีก12สัปดาห์เลยก็ต้องบอกว่าหลังจากฉีดไปเนี่ย ถือว่าอาการหนักเอาเรื่องนะครับผมไข้ขึ้นเลยทีเดียวซึ่งแอสตร้าเซเนกาเนี่ยมันเป็นเชื้อประเภท viral vector นะครับหรือว่าชนิดเชื้อเป็นนั่นเองซึ่งเวลาฉีดเข้าไปเนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์ปกตินะครับผมก็คือแบบทำให้เราเนี่ยไข้ขึ้นตัวร้อนอะไรแบบนี้แล้วก็แบบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเอามากๆเลยนะครับผมมันจะแตกต่างกับเชื้อตายอย่างซีโนแวคนะครับซีโนแวคเนี่ยเมื่อฉีดเข้าไปเนี่ยจะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะอย่างเช่นแบบจะไม่มีการไข้นะครับผมแล้วก็อาการปวดที่ฉีดนะก็จะน่าจะเป็นแบบคล้ายๆกันหมดนะครับผมแล้วก็อีกชนิดนึงก็จะเป็นแบบ mRNA ใช่ไหมที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันก็คือจะเป็นชนิดของพวก Pfizer and Moderna นะครับอันนั้นจะเป็นแบบเทคโนโลยีใหม่เลยสำหรับวัคซีนนะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆแต่นะไทยก็ยังไม่เอาเข้าสักทีนะทั้งไฟเซอร์ก็โมเดอร์นานะครับอย่างซีโนแวคเนี่ยคือการป้องกันก็คือแบบ อย่างแอสตราเซเนกาก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมประสิทธิภาพการป้องกันก็เยอะกว่าซีโนแวคนะครับผมแต่เอฟเฟกต์ก็คือเอาเรื่องนะครับผมป่วยไปหนักเลยแหละวันแรกเนี่ยผมไข้ขึ้นค่อนข้างหนักนะตอนฉีดตอนแรกเนี่ยไม่เป็นไรนะแต่พอตกเย็นไปนะเริ่มมาแล้วอาการเริ่มปวดหัวตัวร้อนมีไข้รู้สึกแบบโดนลมก็รู้สึกหนาวสั่นนะครับผมพอห่มผ้าแม่งก็ร้อนเกินเปิดผ้าก็เย็นเกินวนๆอยู่งั้นอ่ะแล้วก็ต้องกินยาดักเอาไว้นะก็ตอนนี้ก็ผ่านมา2วันแหละก็อาการพวกตัวร้อนเนี่ยหายไปแล้วผมแต่ก็ยังมีแบบปวดหัวอยู่แบบตึบๆหัวอยู่แล้วก็แบบเมื่อยกล้ามเนื้ออยู่ผมก็จะพักการออกกำลังกายไปเลยนะผมพักมาหลายวันแล้วก็คิดว่าน่าจะพักสักสัปดาห์นึงมั้งเอาให้หายดีก่อนแล้วกันนะครับผม โอเควันนี้ผมก็จะทำอะไรแบบเบาๆนะก็จะไม่ออกกำลังกายอะไรเลยนะครับผมยังไม่อยากฝืนตัวเองยังไม่ 100% โดยเฉพาะเล่นเวทนี่คือไม่ไหวนะกล้ามเนื้อยังปวดเอามากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะพาลูกชิ้นฝึกออกกำลังกายเหมือนได้ออกกำลังกายด้วยผมก็จะได้เดินเล่นกับเขาไปด้วยไปลูกไปออกกำลังกายกัน ไปออกกำลังกายกัน ไปไหม ไป หมอบ หมอบ เก่งมาก คอย เก่งมาก นอน นอน คอย เก่งมาก เก่งมากลูก คอย คอย โอเคกิน ตะกี้ผมก็ฝึกแบบให้เขาออกกำลังกายใช่ไหมให้เขาเหนื่อยให้เขาได้ใช้กล้ามเนื้อให้เขาได้ปลดปล่อยพลังนะครับเพราะว่าลูกชิ้นเนี่ยเป็นหมาประเภทที่แบบมีพลังในตัวเองเยอะแบบเขาก็จะแบบซนของเขาไปถ้าเกิดเราอ่ะไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยเขาจะทำลายข้าวของนะครับแล้วก็แบบมีเห่าอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้นนึกออกไหมถ้าเกิดหมาใครนะที่มีนิสัยกัดของอ่ะผมแนะนำนะผมพาเขาไปออกกำลังกายทุกๆวันนะครับผมเพื่อที่จะเอาพลังตรงนั้นออกเนี่ยอย่างตะกี้ผมก็พาเดินแล้วก็มีพาวิ่งกระโดดข้ามของอะไรเนี้ยมันจะใช้พลังงานเขาเนี่ยเยอะมากและเขาตัวเล็กๆอ่ะเขาไม่ได้มีพลังเยอะแยะมากมายที่จะแบบวิ่งอย่างนั้นได้เป็นแบบชั่วโมงอะไรเงี้ยก็แป๊บเดียวสัก20นาทีเงี้ยเขาก็แบบเหนื่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งการทำกิจกรรมพวกนั้นเนี่ยได้ฝึกสมาธิไปด้วยเนี่ยแล้วก็พอเสร็จเนี่ยผมก็จะมาฝึกในการใช้คำสั่งเช่นนั่งคอยหมอบนอนอะไรแบบเนี้ยเพื่อให้เขารู้จักคำสั่งพวกนี้นะครับแล้วเขาก็จะนับถือเราเป็นจ่าฝูงด้วยนะครับก็จะแบบนิ่งแล้วก็อันนี้ผมจะมาฝึกต่อโดยการใช้ขนมในการสั่งให้เขาคอยแล้วก็สั่งให้เขารู้จักความผิดหวังบ้างเช่นเราให้ขนมเขาเนี่ยเราจะไม่ให้ทันทีเราจะรอแบบคำสั่งก่อนก็คือกินได้แต่ไม่ใช่แบบยื่นปุ๊บแล้วกินเลยนี่มันเขาก็เห็นว่ามีอาหารอยู่แต่เขาก็รอคอยได้นะมาดูนะ นี่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคกิน ไหนล่ะ เก่งมากลูก เวลาเลี้ยงหมาเนี่ยต้องใช้เวลาในการฝึก ผมเรียกว่าต้องใช้แบบต้องทุ่มกำลังในการฝึกเลยเพื่อที่จะให้อยู่กับเราได้อย่างมีความสุขนะ เราต้องมีความสุขแล้วก็สุนัขเราก็ต้องมีความสุขด้วยนะครับผม มันเป็นการฝึกให้เขาเนี่ยมีวินัยแล้วก็มีระบบความคิดของตัวเอง ไม่งั้นเนี่ยเขาจะทำอะไรเรื่อยเปื่อยที่เขาอยากทำซึ่งมันอาจจะไม่พอใจเรา เช่นแบบกัดของเนี้ยพอเรามาเนี้ยขยมกรงขยมกรงแบบเห่าร้องเรียกอยากจะออกเงี้ยคือแบบเอาแต่ใจอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีกับเรานะก็ต้องบอกว่าเขามีพัฒนาการเยอะมากๆนะการขับถ่ายอ่ะต้องบอกว่าขับถ่ายแบบที่ผมจัดให้เนี่ยแทบจะ 100% แล้วแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยการนอนของผมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปบางทีเข้านอนไวขึ้นผมก็ต้องส่งลูกชิ้นน่ะไวขึ้นนะครับผมซึ่งบางทีตื่นเช้ามาเนี่ยเขาอาจจะอึในคอกเพราะเหมือนกับเขาทนไม่ไหวแต่เดี๋ยวสักพักนึงเขาก็จะปรับตัวได้ อยู่ดีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาลูกชิ้นอาบน้ำด้วยนะแต่ผมขอ กินข้าว กินอะไรก่อนนะตอนนี้หิวมากๆเลย โอเคทุกคนก็มื้อแรกนะไอ้วันที่ฉีดวัคซีนแล้วป่วยเนี่ยคือกินอะไรไม่ลงเลยนะกินได้น้อยมากก็เนี่ยเพิ่งจะกลับมากินได้เยอะได้ดีก็คือเนี่ยครับผมวันนี้แหละเมื่อวานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกวันนี้กินได้เยอะขึ้นแล้วก็มีข้าวนะประมาณ200กรัมได้แล้วก็มีไข่ดาว2ฟองผมใส่น้ำมันไปด้วยเพราะว่าผมต้องการที่จะเพิ่มไขมันดีให้กับร่างกายมากขึ้นนะทั้งจากไข่แดงแล้วก็จากพวกน้ำมันมะกอกนะครับแล้วก็มีเพิ่มเม็ดมะม่วงหิมพานต์อีก1ซองด้วยนะกับข้าวเนี่ยก็จะเป็นต้มเล้งแซ่บแล้วก็มีเวย์อีก1สกู๊ปใส่มาเลเซียเพิ่มไฟเบอร์นะครับผมวันนี้เนี่ยไม่มีผักเลยเนื่องจากผักหมดนะครับเดี๋ยวผมจะต้องหาวันไปซื้อกับข้าวซื้อผักเข้าบ้านอีกนะครับผมมื้อนี้ประมาณสัก700-800 แคลอรี่นะโอเคผมขอกินมื้อนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะพาลูกชิ้นไปอาบน้ำด้วยนะครับผม มาลูกชิ้นไปลูกได้เวลาอาบน้ำกันแล้วไปเดี๋ยวเราจะพาเจ้าตัวเล็กไปอาบน้ำกันนะครับครบ1สัปดาห์แล้วเราจะอาบน้ำให้ลูกชิ้นเนี่ยสัปดาห์ละ1ครั้งจะได้หอมๆนะใช่ไหม ไป มอมแมมเลย <laughs> เรียบร้อยฮะ นี่เป็นไง ขนฟู หอมหอมเลย หอมไหมลูก เป็นไงสะอาดขึ้นเยอะเลย <laughs> ไม่ใช่หนามน้ำเนี้ย <laughs> ขนฟูนะเรานะ ขนฟูไหมจุบพอจุบพอ หอมชื่นใจเนาะดูดิ <laughs> เก่งมาก นั่ง คอย คอย โอเค กินได้ เดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำก่อนนะ ก็กินไปก่อน โอเคผมก็ช่วงบ่ายๆแล้ว ผมจะอ่านหนังสือหน่อยแล้ว เพราะว่าผมเนี่ย ขาดการพัฒนาตัวเองมาค่อนข้างนานเลยแหละ คือเหมือนกับช่วงที่ผ่านๆมา ผมไม่ค่อยได้แบบโฟกัสกับการหาความรู้มากเหมือนแต่ก่อนนะผม แต่ก็ไอ้พวกข้อมูลวงการฟิตเนส calisthenics อะไรต่างๆเนี่ยผมก็ยังศึกษาอยู่นะ แต่ต้องยอมรับเลยว่าน้อยกว่าเดิมมากๆภาคหลังเนี่ยผม พยายามที่จะปั้นแบรนด์ให้มันเติบโตมากขึ้น ผมก็เลยต้องแบบศึกษาเรื่องวิธีของการขายการสร้างแบรนด์การปั้นแบรนด์อะไรเนี่ยให้มันพัฒนามากขึ้นด้วยเนาะก็จะต้องกลับมาฟิตความรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคเล่มนี้ที่ผมอ่านก็คือเป็นเรื่องรู้แค่นี้ขายดีทุกอย่างนะครับผมของโค้ชแบงค์นะครับ ก็ไม่เยอะนะไม่หนาเท่าไหร่ประมาณ200 กว่าหน้าโอเคพยายามตัดตัวเองออกจากสิ่งต่างๆทีวี Netflix Disney Plus ค่อยไปดูเวลาอื่นนะแต่ว่าจะให้เวลากับตัวเองสักแบบวันละชั่วโมง2ชั่วโมงในการอ่านหนังสือนะครับผม โอเคอ่านหนังสือฮะ
Freezing outside, a little bit high on the feeling. Can't Seem to focus. In the corner of my best friend's sofa, you were getting
เดี๋ยวจะยืดกล้ามเนื้อนะครับผมวันพักเนี่ยผมมักจะยืดกล้ามเนื้อแล้วก็มีพวก cardio อะไรพวกนี้ด้วยนะแต่ร่างกายไม่พร้อม 100% ผมยังไม่ได้อยาก cardio นะหัวยังตึบๆอยู่ก็จะทำอะไรที่เบาลงนะก็จะเป็นยืดกล้ามเนื้ออย่างเดียววันนี้ผมก็จะเน้นยืดทั้งตัวไปเลยนะครับผมก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถจะฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้เร็วขึ้นนะ recovery ได้ไวขึ้นนั่นเองนะแล้วก็ยังมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยถ้าเกิดกล้ามเนื้อเรามันยืดหยุ่นมากขึ้นนั่นเองนะครับผม
Smoking outside, trying to get your attention. You make me nervous. In the corner of my best friend's sofa, you were getting buzzed on rum and cola. Wasn't brave enough yet just to talk to you. Not a smooth talker under pressure. Sweaty palms ain't making it much better. Something about you feels so special. Pretty awkward from the minute that I met you.
เวลาจริงๆทำไงให้ตรงวะ
มันเป็นอะไรสักทีที่มันอยู่ไม่นิ่งอะ
เอามันก็เขย่าแล้ว
ยิง ดูหน้ามัน โอเคครับก็ยืดกล้ามเนื้อเสร็จแล้วแหละวันนี้ก็แค่นี้พอนะมันเป็นวันพักมันก็ไม่มีอะไรวันนี้ไม่เต็มร้อยก็ทำแค่ยืดกล้ามเนื้อนะครับประมาณนี้ครับทุกคนในวันพักนะกับใครบอกไปชื่ออะไร
ลูกชิ้น
ชื่ออะไรลูกชิ้นเหรอ บอกสิบอกชาวบ้านเขาสิว่าตัวเองชื่ออะไร
หนูชื่อลูกชิ้นค่ะ ชื่อลูกประตูม
โอเค บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณทุกคนที่ชมไม่ตามฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วชิ้นบ๊ายบาย
You feel so special, pretty awkward from the minute that I met you.